ถ้าเรามีอนาคตดีเราก็มีความสุข เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ยเพื่อความสุข ทำงานเหนื่อยๆเพลียๆเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะเป็นไปเที่ยวทะเลบ้างนะ จะได้รีแลกซ์จะได้สบายใจจะได้มีความสุข ทำงานมาทั้งอาทิตย์แล้วเหนื่อย โน่นนี่นั่น ท้ายที่สุดแล้ว เราต้องการมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข โดยที่มีอิสรภาพ โดยที่ไม่ต้องกังวล คือสุขกับทุกข์มันอยู่ด้วยกัน ถ้ากังวลเป็นทุกข์ ถ้าไม่กังวลเป็นสุข อ้าว เริ่มเลย ทุกข์กับสุขมันเป็นของคู่กัน มันอยู่ด้วยกัน สุข สุขกับทุกข์อยู่ด้วยกัน ดังนั้นคุณลิศตอนเนี้ยว่าคุณมีอะไรที่คุณยังกังวลอยู่ ถ้าสมมติว่าคุณกังวลเรื่องงาน ยังไม่ได้งานเลย กังวลเรื่องสอบกพสอบกพยังไม่ผ่านเลยเป็นทุกข์ ทุกข์เนี่ยคือกังวล อ่ะแต่ถ้าคุณสอบกพผ่านคุณจะเป็นยังไง คุณไม่กังวลคุณก็มีความสุข เห็นไหม ทุกข์กับสุขมันอยู่ด้วยกัน ทุกข์กับสุขมันอยู่ด้วยกัน ดังนั้นเป้าหมายชีวิตสูงสุดของเรา อนาคตที่ดีของเราคืออะไร ไม่ต้องกังวล สบายใจ วางใจ มีอิสรภาพในการใช้ชีวิต ไม่ต้องไปแคร์อะไร ไม่ต้องไปยึดติดอะไร มีอิสรภาพ อ่า มีอิสรภาพการใช้ชีวิต ดังนั้นทีเนี้ย เราจะสุขได้ยังไง เราจะสุขได้ยังไง อ่ะ เราจะสุขได้ยังไง พอใจ มองตัวเอง ตามความเป็นจริง แล้วรักและเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง อ่ะ ฟังชัดๆนะ คุณจะสุขได้ ยังไม่ไม่ไปถึงคนอื่น คุณจะสุขได้ด้วยภายในของคุณ คำว่าพอใจกับจนไม่เหมือนกันนะ คำว่าพอใจกับจนไม่เหมือนกัน พอใจพอเพียงก็ไม่เหมือนเหมือนกัน ก็ไม่เหมือนกัน พอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าฉันถ้าฉันมีเงินร้อยล้านฉันถึงจะพอใจ บางคนฉันมีล้านเดียวฉันก็พอใจแล้วบางคนบอกฉันมีพอกินพอใช้ไม่เดือดร้อนฉันก็พอใจแล้วดังนั้นพอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทีเนี้ยคุณพอใจในระดับไหนคุณต้องมองตัวคุณเองตามความเป็นจริง อ่า มองตัวเองตามความเป็นจริงถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณพอใจในเงินร้อยล้าน อ่าตอนนี้ฐานะคุณเป็นยังไงมีงานทำไหม แค่หางานทำก็ยังไม่ได้หรือทำงานตอนนี้เงินเดือนหมื่นห้า เงินเดือนหมื่นห้าแล้วต้องเก็บเท่าไหร่ถึงจะได้ร้อยล้านเห็นไหมความพอใจมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ ถ้าเราไม่พอใจในความเป็นจริงของเรา เราต้องเพิ่มไปทีละสเต็ปแต่ถามว่าเราจะรวยร้อยล้านได้ไหม รวยร้อยล้านได้ไหมได้ ได้แล้วคุณรู้ไหมว่าเงินมันมาจากไหน ความรู้คู่กับเงิน ความรู้คู่กับเงินแต่ตอนแรกคุณต้องมีความสุขและพอใจในตัวเองก่อนมองตัวเองในความเป็นจริงก่อน แล้ว คุณจะต้องรักและศรัทธาในตัวคุณเอง รักและศรัทธาในตัวเอง บางคนตอนนี้ยังดูถูกตัวเองไม่ได้ศรัทธาตัวเองเลยพี่แป้งบอกว่ามีเงินเดือนหมื่นห้าแล้วจะได้ ร้อยล้านได้ไงพี่แป้งบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้แต่ฉันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกเพราะฉันทั้งโง่ฉันทั้งโน่นนี่นั่นฉันทั้งจนทั้งสารพัดนี่ไง นี่ไงถ้าเราไม่รักไม่เชื่อมั่นและไม่ศรัทธาตัวเอง ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรเป็นไปได้ ถ้าไม่นะ แต่ถ้าเรารักเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง อะไรก็เป็นไปได้ อะไรก็เป็นไปได้ทีเนี้ยวันนี้จุดจุดมุ่งหมายของพี่คือ เราต้องอยู่ในทุกข์และสุขให้ได้ โดยเราจะเลือกอยู่เส้นสุข เราจะอยู่เส้นสุขเราจะไม่อยู่เส้นทุกข์ แล้วทุกข์มันจะหายไปจากเราไหมความกังวลความอะไรจะหายไปจากเราไหม มันไม่หายหรอก เพราะอะไรเพราะสุขกับทุกข์มันอยู่ที่ความคิด สุขกับทุกข์มันอยู่ที่ความคิดดังนั้นถ้าเราอยากจะสุขให้เราคิดเรื่องสุขไว้ คิดเรื่องที่สุขอย่าคิดเรื่องที่ทุกข์ โดยเฉพาะความหลัง เขียนความหลังใส่ตรงนี้เลย ความหลังที่ขมขื่น ความหลังที่ขมขื่น ความหลังที่ไม่ประสบความสำเร็จ ความหลังที่สารพัดเคยล้มเหลวเคยอะไรมา คือตัดทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้องไปพูดถึง ถ้าพ่อกับแม่ฉันไม่เลิกทางกันนะ ชีวิตฉันก็ต้องดีกว่านี้ ถ้าแม่ฉันไม่ลาออกจากงานนะ ฉันก็คงสุขสบายกว่านี้ ถ้าพ่อไม่ทิ้งแม่ไปนะ ฉันก็คงสุขสบายกว่านี้ ถ้าโน่นนี่นั่นที่พูดเนี่ย คือยังไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองเลย ตัวเองยังไม่ได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองเลย คนอื่นทั้งนั้นที่กระทบต่อเรา ดังนั้นความคิดที่จะสุข ความสุขเริ่มจากตัวเรา เริ่มจากภายในตัวความสุขเนี่ยเริ่มจากเรา เริ่มจากภายใน เริ่มจากความคิด แล้วสุขกับทุกข์มันอยู่คู่กันตลอด ไม่มีใครที่จะสุขตลอด แล้วไม่มีใครที่จะทุกข์ตลอด เอาแค่ความสำเร็จ เอาแค่ความสำเร็จ ก่อนที่จะสำเร็จต้องทำยังไง ต้องลำบาก ต้องดิ้นรน ทุกข์ไหม ทุกข์ ต้องนอนน้อย ต้องนอนน้อย ต้องตื่นแต่เช้า ต้องมานั่งเรียนกับพี่แป้งเนี่ยทุกข์ทรมานแทนที่จะได้นอนดูซีรีส์ชิวๆ ถูกไหม ก่อนที่จะสำเร็จคุณก็ต้องทุกข์ ดังนั้นก่อนที่จะสุขคุณก็ต้องทุกข์ แล้วมันอยู่ด้วยกัน แล้วมันอยู่ด้วยกัน ดังนั้นคุณจะสุขได้อยู่ที่ความคิดคุณ คุณควบคุมความทุกข์ให้ได้ ควบคุมความคิดคุณต้องควบคุมความทุกข์ให้ได้ ควบคุมมันให้ได้ แล้วความสุขล่ะ เราก็ต้องควบคุมความสุขให้ได้ ดังนั้นความคิดเราจะควบคุมทุกข์และสุข ดังนั้นตื่นขึ้นเราสามารถยิ้มได้เลย ยิ้มได้เลยรับความสุข รับความสุข แล้วถ้ามันมียังมีความทุกข์ยังมีกังวลล่ะ คุณกังวลเรื่องอะไร คุณกังวลเรื่องงาน คุณก็ทำให้มันสำเร็จสิทำให้สำเร็จ พอคุณทำสำเร็จคุณไม่กังวล คุณมาสุขแล้ว คุณมาสุขแล้ว คุณรู้แล้วเนี่ยคุณทุกข์เรื่องอะไร คุณไม่สบายใจเรื่องอะไร ไม่สบายใจเรื่องอ่ะ ไม่เคยคุยดีกับพ่อกับแม่เลย ไม่สบายใจ ไม่เนี่ยกับพ่อกับแม่กับครอบครัวไม่สบายใจใช่ไหม แก้ไข แก้ไขค่อยๆเป็นค่อยๆไป พอแก้ไขเสร็จเป็นไง สบายใจ ไม่วางใจเรื่องอะไร ตอนนี้เงินเก็บเงินอะไรยังไม่มีเลย ต้องมีเงินเก็บสำรองชีวิตไว้อย่างน้อยหกเดือน ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจึงได้โน่นนี่นั่น ไม่เราวางใจไม่ได้เรายังไม่มีเงินเก็บเลยทำยังไง เก็บเงินสิ เก็บเงินสิ เราก็จะวางใจ ท้ายที่สุดแล้วมันอยู่ด้วยกันไหม ท้ายที่สุดสุขและทุกข์มันอยู่ด้วยกันไหม แต่เราต้องควบคุมความทุกข์ เราทุกข์เพราะอะไร แก้ไขจุดนั้น ทำเป็นจุดๆไป แล้วถ้าทุกข์เพราะความหลัง ถ้าแฟนไม่ทิ้งฉันนะ ถ้าฉันคบคนยังคบคนนั้นอยู่นะ ถ้าพ่อกับแม่ไม่เลิกกันนะ ถ้าแม่ไม่ล้มละลายนะ ถ้าไม่โน่นนี่นั่นนะ ถ้าฉันทำแบบนั้นตอนนี้ฉันไม่เป็นแบบนี้นะ ตัดออกไปเลย นั่นเท่ากับว่าตัดทุกข์ พี่แป้งจะพูดตลอดความหลังอย่าไปสนใจก้าวไปข้างหน้า ความหลังอย่าไปสนใจก้าวไปข้างหน้า แล้วคุณทุกข์เรื่องอะไร คุณทุกข์เรื่องอะไร คุณปรับที่ความคิดคุณ คุณอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องทุกข์ มันคุณต้องคิดว่ามันเป็น เขาเรียกว่าบททดสอบของชีวิต เราจะต้องแก้จากทุกข์ให้เป็นสุขให้ได้ บททดสอบชีวิต เราต้องแก้จากทุกข์ให้เป็นสุขให้ได้ แก้จากผิดให้เป็นถูกให้ได้ ให้ได้ แค่นั้น แล้วใครจะทำให้เรา แล้วใครจะแก้ให้เรา เราบอกว่าเรากังวลเพราะเรายังไม่มีงานที่มั่นคง แล้วใครจะทำให้เรามีงานที่มั่นคง ก็เราไง ถ้าเราไม่ตื่นมาอ่านหนังสือไม่มาเรียนกับพี่ทุกวัน เราจะได้ไหม เราจะสำเร็จไหม ถ้าเราไม่ลงมือทำให้เราสำเร็จ เราจะสำเร็จไหม ไม่ ดังนั้นเริ่มที่ตัวเอง เริ่มที่ความคิดตัวเอง จงคาดหวังจากตัวเอง อย่าไปคาดหวังจากคนอื่น แล้วเราจะมีความสุข แล้วเราจะทำทุกอย่างสำเร็จได้ยังไง จงมองตัวเองตามความเป็นจริง รักเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง คุณเป็นอะไรก็ได้ตามที่คุณอยากจะเป็น คุณเป็นอะไรก็ได้ตามที่คุณอยากจะเป็น แล้วอยากจะมีเงินร้อยล้าน อยากจะมีเงินห้าล้านสิบล้าน ความรู้คู่กับเงิน แล้วความรู้นี้จะได้เงินมา ความรู้นี้ต้องเป็นอะไร ความรู้นี้จะต้องอะไร ความรู้เนี่ย เราจะเอาความรู้ไปทำอะไร เราถึงจะได้เงิน ช่วยเหลือคนอื่น วางแผนหาเงิน แล้วความรู้จะคู่กับเงิน เงินที่เราจะทำให้เรามาได้ร้อยล้าน ห้าล้านอะไรเนี่ย มันต้องมาจากคนอื่น แล้วคนอื่นจะให้เงินเราได้ยังไง เราต้องช่วยเหลือเขา ช่วยเหลือคนอื่น ให้เขาพ้นจากปัญหา แก้ปัญหาให้คนอื่นนั่นแหละ แก้ปัญหาให้คนอื่น แล้วการให้ความรู้ช่วยเหลือคนอื่น แก้ปัญหาให้คนอื่น ต้องอยู่ในคุณธรรม ให้มากกว่ารับ แล้วอย่าไปใจร้อน อย่าไปใจร้อนบอกว่าอยากได้เงินร้อยล้าน พี่แป้งบอกว่ามีความรู้ไปช่วยเหลือคนอื่นไปแบ่งปันคนอื่น แล้วเราจะได้เงินกลับมา จงเอาเงินไว้ทีหลัง จงเอาเงินไว้ทีหลัง สังคมจะตอบแทนเราอยู่แล้ว สังคมจะตอบแทนเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะไปช่วยคนเพื่อเอาเงิน เราจะเป็นทุกข์ เราต้องช่วยเหลือคนอื่น จากหัวใจของเรา จากหัวหัวใจของเรา ถึงวันที่เราคู่ควรที่จะได้รับการตอบแทน เราจะได้ เราจะได้ ดังนั้นขั้นตอน ขั้นตอนที่เราจะออกไปช่วยเหลือคนอื่นได้ แบ่งปันความรู้ หาเงินได้ เราต้องอยู่บนคุณธรรม ให้มากกว่ารับ แล้วทุกอย่างเลย อย่าใจร้อนด่วนได้ มันทุกอย่างไง บางครั้งสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็มี สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คุณรู้ไหมสิ่งที่เราควบคุมได้ มีแค่ตัวเรา มีแค่ตัวเรา ภายนอกเราไม่สามารถไปควบคุมอะไรได้ แล้วทีนี้บางคนควบคุมตัวเองยังไม่ได้ โอ้วันนี้คีย์สำคัญมากเลยนะ ตัวเรา นี่แหละ ควบคุมความคิดของตัวเรา ควบคุมตัวเรา ควบคุมความคิดเรา ควบคุมความทุกข์ ควบคุมความสุข บางบางคนควบคุมตัวเองไม่ได้ เอาใจมาอยู่ที่ให้ทุกข์มันอยู่เหนือเรา ไปจี้ ไปจี้ ไปนั่งเศร้า ไปพินิจพิเคราะห์ความทุกข์ ดังนั้นแล้วยิ่งยิ่งเป็นไง ยิ่งทุกข์ยิ่งจมเข้าไป ยิ่งจมเข้าไป โชคชะตาของฉัน ทำไมมันแย่เหลือเกิน โน่นนี่นั่น สารพัดที่เราจะทุกข์ แต่เราควบคุมความทุกข์ เมื่อมีความทุกข์คือกังวลไม่สบายใจ ไม่ไว้ใจอะไรเนี่ย ให้เราคิดหาทางแก้ ควบคุมความทุกข์โดยคิดหาทางแก้ อย่าไปจมปักอยู่กับมัน ฉันจะให้ฉันเลิกกับแฟน ฉันจะให้เวลาเสียใจของฉัน แค่วันเดียว พินิจพิเคราะห์ว่าทำไมเลิก ทำไมเขาเลิกฉัน หรือฉันเลิกเขา ฉันรับพฤติการเขาไม่ได้ ฉันก็เลยเลิก หรือว่าฉันทำทุกอย่างแล้ว เขาเลิกฉัน คือเราไม่ได้เป็นความคิดไปแนวทางเดียวกันใช่ไหม อ้าว นี่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของฉันแล้ว เพราะฉันจะมาจมอยู่กับคนที่ไม่มีความคิดไปในแนวทางเดียวกันได้ยังไง นี่เป็นโอกาสทองแล้ว ฉันต้องไปหาคนที่มีแนวความคิดเหมือนกันกับฉัน คนที่เราจะพูดคุยไปในเรื่องเดียวกัน แล้วคนที่จะมีความสุข โชคดีแล้วที่เขาออกไป เพราะเราไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันตลอดโน่นนี่นั่นโชคดีแล้ว แล้วฉันจะปรับใหม่ ทำไมเราอยู่ด้วยกันแล้วเราคิดไม่ตรงกันเราโน่นนี่นั่นเพราะอะไรต่างคนต่างถือทิฐิหรือเปล่า ฉันถือทิฐิฉันมากไปหรือเปล่าฉันยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางฉันยึดตัวเองเป็นที่ตั้งหรือเปล่า อ่ะมาคิดดูตัวเองคือหาทางแก้แล้วหาทางแก้แล้วดังนั้นเมื่อเจอคนใหม่ ฉันต้องปรับเปลี่ยนให้ดีกว่าเดิมฉันจะไม่ทำเหมือนเดิม ฉันจะต้องคุยกันฉันจะต้องปรับความเข้าใจแล้วฉันก็ต้องหาคนที่คิดไปในแนวทางเดียวกันกับฉันเห็นไหมคือยกตัวอย่างคืออย่าไปจมอยู่กับทุกข์ จงแก้ไขมันจงหาทางแก้ไขมันปรับเปลี่ยนมันนี่แหละที่เขาบอกว่าเรียนรู้จากความล้มเหลวของตัวเอง เราทุกข์เรื่องอะไรเราล้มเหลวเพราะอะไรเราเรียนรู้ความล้มเหลวเราเพื่อปรับแก้ให้มันถูกต้องแล้วเราก็จะเป็นสุขเดี๋ยวเราก็จะเป็นสุขโอเคไหมโอเคไหมไม่ใช่เรื่องเครียดนะวันนี้วันนี้คือคีย์สำคัญเลย คีย์สำคัญเลยคือเราสุขได้ทันที เราสุขได้ทันทีด้วยแนวคิดของเราพี่แป้งยกตัวอย่างเหมือนกับเราไปทำงานเนี่ยโหยไปทำงานหัวหน้าใช้แต่เราคนเดียวเลย อ่ะเดินเข้าไปในห้องทำงานเพื่อนนั่งเต็มห้องเลยพอเราเดินเข้าไปหัวหน้าเรียกแล้วเฮ้ยเฮ้ยสแกวันมานี่หน่อย มีงานให้ทำอ่ะ ถ้าคิดลบถ้าคิดลบแล้วไปทุกข์อ่ะเออทุกข์มันคือความคิดลบควบคุมความคิด อย่าคิดลบ อันนี้ คือคิดลบ ทุกข์นี่คือคิดลบสุขนี่คือคิดบวก คือเราเปลี่ยนที่ความคิดเราจะสุขทันทีถ้าพี่คิดลบโอ้โหเพื่อนนั่งอยู่เต็มห้องไม่ใช้ แล้วมาใช้เรารอเราด้วย เนี่ยคิดลบทุกข์ ทำไมต้องไอ้นี่ถ้าเราคิดบวกเนี่ยโอ้โห เนี่ยเพื่อนเต็มห้องไม่ใช้ แล้วหัวหน้ารอใช้เราแสดงว่าเรามีความสามารถนะเนี่ยเรามีความสามารถเราจะทำให้เต็มที่เราจะไม่ทำให้หัวหน้าเราผิดหวังเราทำงานแบบมีความสุขไหมเราทำงานแบบมีความสุขกับตอนแรกเพื่อนนั่งเต็มห้องเลยไม่ใช้มาใช้เรา นั่งหน้าบูดหน้าเบี้ยวทำงานไปกับฟัดกับเฟียดไปนี่คือความคิดลบแล้วถ้าเราคิดบวกล่ะโอ้โหปลื้มวันนั้นทั้งวันปลื้มหัวหน้าชื่นชมหัวหน้าชอบหัวหน้าเรียกใช้เราเป็นไงแค่ความคิดเอง แค่เปลี่ยนความคิดเอง เพียแค่เปลี่ยนความคิดเองดังนั้นคีย์ที่พี่จะให้เราวันนี้เราสุขได้ทันที โดย ความคิดอย่าคิดลบให้เราคิดบวก ให้เราคิดบวกแล้วถ้าเราเป็นคนที่คิดลบอยู่แล้วพยายามคิดบวกให้มากขึ้นเดี๋ยวพอคิดบวกเยอะกว่าคิดลบความคิดลบมันก็ไม่ได้เกิดแล้วมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆจนเหลือแค่จุดจุดหนึ่ง เหลือเป็นแค่จุดหนึ่งความคิดบวกเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนั่นแหละ ความคิดบวกเราจะมีความสุขจะมีความสุขมันไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจหวังมันไม่มีอะไรที่ได้ทันที อย่าใจร้อนด่วนได้ เหมือนคนที่บอกว่าทำดีไม่ได้ดีเราไม่ได้ตอนนั้นหรอกมันจะเป็นการบ่มเพาะเมื่อถึงเวลาเราจะได้มันเองเมื่อเราสั่งสมบารมีมากพอที่พี่บอกพวกเราดังนั้นวันนี้สิ่งง่ายๆเลยอยากมีความสุขเปลี่ยนความคิดจากคิดลบเป็นคิดบวก แล้วจากความทุกข์แก้ไขมันให้เป็นความสุข แก้ไขมันให้เป็นความสุข วิเคราะห์ตัวเอง วิเคราะห์ตัวเองจากความเป็นจริง เชื่อมั่นและศรัทธาตัวเองตอนนี้เราวิเคราะห์ตัวเองจากความเป็นจริงนะตอนนี้เรายังไม่มีอะไรงานมั่นคงยังไม่มี งานมั่นคงไม่มี ทำยังไงอะทำให้มี อ่ะไม่มีความรู้ ทำให้มี ไม่มีงานที่มั่นคงทำให้มีไม่มีความรู้ทำให้มีไม่เก่ง ทำให้เก่งนี่ไงนี่ไงมองตัวเองจากความเป็นจริง เราเท่านั้นที่จะรู้ว่าเราเก่งหรือไม่เก่งเราเท่านั้นที่จะรู้ว่าเรารู้หรือไม่รู้ ถูกไหม เนี่ยงานเราเท่านั้นที่จะรู้ว่างานที่เราทำอยู่ตอนนี้ มันตอบโจทย์เราไหมมันมั่นคงไหมเราเท่านั้นเราเท่านั้นโอเคไหมดังนั้นคีย์สำคัญของวันนี้คือคิดบวกอย่าคิดลบ แล้วมันไม่มีทางที่ทุกข์มันจะหายไปจากเราได้ มันไม่มีทางที่ทุกข์จะหายไปจากเราได้ เราต้องควบคุมมันให้ได้ เราต้องให้มันอยู่กับเราให้ได้ ไม่ใช่ว่าเราไปอยู่กับมันนะ ถ้าเราไปอยู่กับมันไปอยู่ในความทุกข์ เราจะไม่มีทางสุข ดังนั้นเราต้องให้ทุกข์มันอยู่กับเราให้มันเป็นแค่จุดเล็กๆบนโลกใบนี้ จุดเล็กๆบนโลกใบนี้จุดเล็กๆในมุมของหัวใจเรา ไม่ต้องไปใส่ใจมัน พอมันคิดจะโผล่ออกมากำจัดมันพอมันกังวลกังวลเรื่องอะไรแก้ไขพอมันไม่สบายใจไม่สบายใจเรื่องอะไรปรับ มันไม่วางใจ มันไม่วางใจเรื่องอะไร มันกังวลเรื่องอะไร แก้ไขปรับ ดังนั้นขอให้มันเป็นแค่เศษเสี้ยว เพื่อเติมเต็มชีวิตเราให้มีรสชาติ ถ้าเราไม่มีทุกข์ ถ้าเราไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย ถ้าเราไม่ต้องต่อสู้อะไรเลย ชีวิตเราจะมีรสชาติไหม ชีวิตเราจะมีรสชาติไหม ไม่มีทางที่จะมีรสชาติขึ้นมาได้ ถ้าอะไรที่มันราบเรียบ ถูกไหม ถูกไหม ดังนั้นจงให้มันเป็นจุดเล็กๆในหัวใจเรา เพื่อเติมเต็มเรา เพื่อสร้างรสชาติในชีวิตเรา พอมันโผล่ขึ้นมากำลาบมันให้ได้ พอมันโผล่ขึ้นมากำลาบมันให้ได้ ดังนั้นสุขตั้งแต่ตอนนี้จากความคิดของเราคือคิดบวก ควบคุมความคิดให้ได้ ควบคุมความคิดให้ได้ แล้วจงพอใจในตัวเอง พอใจในตัวเองมองตัวเองจากความเป็นจริง จากความเป็นจริงรักศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วมีอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะบอก ต้องพัฒนาตัวเอง ต้องพัฒนาตัวเองขึ้น ให้ดีในขึ้นทุกๆวัน เราต้องดีกว่าเดิมในทุกๆวัน ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองไม่ปรับเปลี่ยน ทุกวันนี้โลกของ เอ ไอ กำลังจะมาแล้วนะ ถ้าใครไม่เรียนรู้ นี่ไงความรู้ที่พี่บอกเนี่ย เราต้องเรียนรู้เราถึงจะได้ความรู้มา ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาตัวเอง มองตัวเองจากความเป็นจริง แล้วพัฒนาการแก้ไขพวกนี้เป็นการพัฒนาตัวเองทั้งหมด กังวลเรื่องอะไรทำให้มันเสร็จ นั่นคือพัฒนาแล้วพัฒนาเรื่องงาน อ่ะ กังวลเรื่องเงิน หาเงินมาให้ได้ นั่นคือการพัฒนา ดังนั้นเมื่อเราควบคุมความทุกข์ได้ ควบคุมความสุขได้ แล้วพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกๆวัน พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกๆวันแค่นั้นเอง ถ้าเราไม่พัฒนายืนอยู่กับที่เราเท่ากับถอยหลัง เท่ากับถอยหลังทุกคนก็จะก้าวข้ามผ่านเราไป การพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นทุกวันก็คือการแก้ปัญหา แก้ปัญหา การกำจัดบททดสอบชีวิตเรา ตัดความทุกข์ความกังวลของเราไป นั่นคือการพัฒนาตัวเอง ถ้าเราอยู่ที่เดิม แล้วถ้าเราบอกว่าถ้าเราเจอปัญหานี้แล้วเราแก้ปัญหาได้ ถ้าปัญหานี้มาอีกทำไม เราก็แก้ได้อีก เราเก่งขึ้นในทุกๆวัน เมื่อเราแก้ปัญหาได้มากขึ้นมากขึ้น เราก็เก่งขึ้นในทุกๆวัน